บรรยากาศ ครับก่อนที่รถไฟจะเข้าสถานีดอนเมือง ถ่ายจากขบวนรถเร็วที่136นะครับ อุบลราชธานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ตอนนี้ขบวนรถเนี่ยกำลังค่อยๆขึ้นสู่ทางยกระดับ ก่อนที่จะจอดสถานีดอนเมืองนะ ก็เห็นบรรยากาศพระอาทิตย์ตกด้วย น่าจะสวนกับขบวน341หรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะเป็น341ท้องฟ้าบรรยากาศยามเย็นสวยๆนะเก็บมาฝากกันนะครับ อันนี้ก็สถานีรถไฟดอนเมืองนะครับผมเป็นสถานีแห่งใหม่ ที่ใช้อาคารสถานีเนี่ยร่วมกับสถานีสายสีแดง ส่วนสถานีสายสีแดงก็จะอยู่ทางด้านบนนะ
ที่นี่สถานีดอนเมืองขบวนรถที่เทียบชานชาลาที่ 7 เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 136 รับส่งผู้โดยสารต้นทาง สถานีอุบลราชธานี ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ โปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อย ท่านผู้โดยสารที่เดินทางไป สถานีหลักสี่บางเขนให้ท่านลงที่สถานีดอนเมือง แล้วต่อรถไฟฟ้าสายสีแดงครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีดอนเมืองแล้ว สถานีถัดไปเป็น สถานีปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ เพื่อความปลอดภัย ขึ้นลงบันไดเลื่อน โปรดจับราวบันไดด้วยครับ
ตอนนี้ขบวนรถของเราก็ออกจากสถานีดอนเมืองนะเดี๋ยวก็มาชมบรรยากาศบนเส้นทางรถไฟยกระดับที่ใช้ร่วมกับรถไฟฟ้าสายสีแดง พร้อมกับพระอาทิตย์ตก บรรยากาศยามเย็นสวยงามนะ หลังจากที่ออกจากสถานีดอนเมืองแล้วก็จะจอดที่ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์เลย ดูแล้วก็รู้สึกสบายตานะรู้สึกผ่อนคลายในบรรยากาศในช่วงยามเย็น ตอนนี้นะเราก็อยู่บนเส้นทางยกระดับเรียบร้อยแล้ว ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีแดง เดี๋ยวเส้นทางสายสีแดงกับรถไฟทางไกลเนี่ยก็จะมาเจอกัน อันนี้นะครับชมพระอาทิตย์ตก ตอนนี้ก็เวลา 18 นาฬิกาพอดีนะ วันนี้ขบวน 136 เนี่ยล่าช้านิดหน่อย
นั่งไปนะ นั่งซ้ายไหนอ่ะ นั่งรถไฟ นั่ง ไม่นั่งไอ้แท็กซี่เนี่ย โอเค เอารถเนี่ย
รถก็ค่อยๆวิ่งแบบชิวๆนะ <laughs> แต่น่าใจเข้ากับบรรยากาศ ไม่ใช่นะครับผมล้อเล่นนะล้อเล่น <laughs> ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะผ่านสถานีของรถไฟฟ้าสายสีแดงต่างๆเดี๋ยวสถานีแรกก็จะเป็นสถานีการเคหะ นี่นะครับสถานีการเคหะ สำหรับทางฝั่งนี้เนี่ยก็เป็นฝั่งคลองเปรมประชากรนะแล้วก็ได้ชมบรรยากาศสวยงามในยามเย็นในอีกรูปแบบ ถ้าทางฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นฝั่งถนนวิภาวดีรังสิต อันนี้ก็สวนกับรถไฟฟ้าสายสีแดง ไปแล้วครับ ต่อไปน่าจะเป็นสถานีหลักสี่นะ อันนี้ด้านหน้าของเราก็คือวัดหลักสี่ มีแผ่นกั้นเสียงกั้นก็เลยอาจจะมองไม่เห็นวัด ด้านหน้านะครับก็เป็นห้าง IT Square อันนี้สถานีหลักสี่ เนี่ย IT Square จะอยู่ด้านหลังนะหลังสถานี แต่เราก็จะผ่านโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะ ด้านขวานะครับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ยืนออกมาให้ดูบรรยากาศสักนิดนึง ในช่วงนี้ท้องฟ้าก็กำลังสวยเลยนะครับผม ขบวนรถมาถูกจังหวะมากๆเห็นบรรยากาศสวยก็เลยเก็บมาฝากเพื่อนๆนะ
เดี๋ยวไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ยา ติดมา ยืนเฉย แค่นั้น
รถไฟทางไกลนะก็วิ่งไปยาวๆ ต่อไปเราก็กำลังจะผ่านสถานีทุ่งสองห้องนะ สถานีของรถไฟฟ้าสายสีแดงทุ่งสองห้อง ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสนามกอล์ฟนอตพาร์ค ส่วนบริเวณทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นอดีตนะที่หยุดรถไฟ ทุ่งสองห้องนะ นี่นะครับสถานีทุ่งสองห้อง สำหรับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นสถานีบางเขน สถานีวัดเสมียนนารีจตุจักรแล้วก็สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ นี่นะครับบรรยากาศสวยงามนะสวยงามมาก สถานีบางเขนนะ สวนกับรถไฟฟ้าสายสีแดงไปแล้วครับโอ้ สวยงามจริงๆบรรยากาศ ขบวนรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยก็มุ่งหน้าไปปลายทางรังสิต ต่อไปก็จะเป็นสถานีวัดเสมียนนารี นี่นะครับทางด้านหน้าสถานีวัดเสมียนนารี และทางด้านล่างขวานะก็เป็นที่ตั้งของวัดเสมียนนารี ได้ feel แบบบรรยากาศญี่ปุ่นชัดๆนะ <laughs> นี่นะครับวัดเสมียนนารีอยู่ทางด้านล่างขวา พร้อมกับบรรยากาศท้องฟ้ายามเย็น ตอนนี้รถไฟก็ค่อยๆเบี่ยงมาทางด้านซ้ายนะ ตรงกลางนี่คิดว่าน่าจะเป็นที่ ขึ้นลงสำหรับขบวนรถที่มาจากหัวลำโพงก็จะมาขึ้นตรงนี้นะ ก็การที่รถขบวนรถไฟเนี่ยขึ้นมาวิ่งด้านบนผมก็คิดว่าดีนะเพราะว่าขบวนรถเนี่ยไม่ต้องผ่านจุดตัดทางรถไฟก็น่าจะทำเวลาได้ดีขึ้น เราก็คงได้เห็นแล้วนะในคลิป ท้องฟ้าก็ยังคงสวยงามเสมอ และสำหรับสถานีหน้านะที่เราจะผ่านสถานีสุดท้ายก็คือสถานีจตุจักร ซึ่งด้านล่างก็เป็นอดีตที่อยู่รถไฟนิคมรถไฟกม. 11สถานีจตุจักรนะ สำหรับตอนนี้เราก็ใกล้เข้าสู่ปลายทางนะสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ บริเวณนี้นะครับก็คือโรงรถจักรบางซื่อทางด้านล่างนะ สำหรับทางด้านขวาแล้วก็จะเห็นเส้นทางรถไฟโค้งก็เป็นเส้นทางรถไฟแยกไปสายใต้ พร้อมกับรถไฟฟ้าสายสีแดงที่ไปตลิ่งชัน ในด้านล่างจะเป็นย่านของโรงรถจักรบางซื่อนะ ก็ดูสวยงาม แล้วก็ดูกว้าง นี่นะครับโรงรถจักร มีริ้วของขบวนรถพิเศษช่วยอันตราย แล้วก็จะเป็นพวกรถเก่าๆต่างๆ ส่วนทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็น ท่ารถหมอชิด นี่นะด้านหน้าก็คืออาคารสถานีกลาง สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็ได้กำไร2ต่อเลยนะครับผมได้ชมทั้งบรรยากาศบนทางยกระดับด้วยแล้วก็ได้ชมบรรยากาศยามเย็นด้วยพระอาทิตย์ตก โอ้ด้านขวามีรถจากอันสตอม อันสตอมนะจอดอยู่คันเดียว มันเป็นรถสับเปลี่ยนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ หมายเลขนะครับ4116 MTU ด้านขวามีรถไฟฟ้าสายสีแดงออกมา1ขบวน นี่นะครับก็ให้มองบรรยากาศท้องฟ้า ด้านล่างขวาก็คือสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อซึ่งรถไฟที่มาจากหัวลำโพงเนี่ยก็ยังคงรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนี้นะ นี่นะครับเข้าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ20นาทีจากดอนเมืองมาถึงสถานีกลาง ถือได้ว่าเป็นเวลาที่โอเคนะ อันนี้ก็คือบริเวณชานชาลาของสถานี ซึ่งสถานีเนี่ยก็เป็นระบบปิดพอถึงเวลาที่ขบวนรถมาเทียบเขาก็จะประกาศให้ผู้โดยสารเนี่ยขึ้นมาบริเวณชานชาลา ก็ถึงแล้วนะครับปลายทางของเรา โอเคนะก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ บรรยากาศยามเย็นบนทางยกระดับจากดอนเมืองมาถึงบางซื่อนะ แล้วพบกันใหม่กับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจากทุกท่าน สวัสดีครับ